หมูพาไปดูอะไร ตาเอารถอะไรมาจอดไว้หน้าบ้านไปดูซิ ไป เดินไปทางนู้นมันค่อยไม่ร้อน เดินไปทางนู้น เดินไปหลบแสงแดด <laughs> โอ้ รถอะไรน่ะ ตาเอารถอะไรมา ไปดูซิ โอ้ รถตารถอะไรนะ <laughs> รถอะไร ฮะ โอ้ตารถอะไรมา โอ้มาซ่อมก่อนเอามาซ่อมก่อนเห็นไหมล่ะพี่เขาซ่อมอยู่ โอ้ เห็นไหมพี่เขาซ่อมอยู่โอ้
อะไรอยู่ในนั้น
ไม่มีอะไรอยู่ในนั้น <laughs>
เราจะจับเด็กใส่เข้าไปในเนี้ย
ไอ้ยา
ได้ขึ้นได้ครับ
ไปขึ้นไปนั่งดูซิ
เพื่อนนะครับ
ชอบมากค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนขี้ฝุ่นแค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรขึ้นได้
เขาไปทำงานมา
โอ้หนูนึกว่ารถสีขาวทีแรก
เอาเลยขับเลยขับได้ไหมครับ
โอ้ ว้า
นั่งดีๆนั่งขับเลย นั่งขับเลยครับ ขับเลย
โอ้
เดี๋ยวจะติดเครื่องก่อนนะนั่งเฉยๆนะครับ
นั่งเฉยๆนะจะ
นั่งเฉยๆนะ
นั่งเฉยๆห้ามโยกอะไรนะ
อย่าเข้าเกียร์
โอ้ <laughs> เด็กนิ่งเลยกลัวไหม โอ้ยกลัวไหมกลัวไหม โอ้ ลงมาไหม <laughs> เด็กกลัว <laughs>
เสียงดังเกินไป
เออเสียงดังเกินยืนดูเฉยๆก็ได้
ด้วย
ค่ะ เออเห็นไหม ซ่อมอยู่พี่เขากำลังซ่อม ไหนกำลังซ่อมเลย เสียงดังเลยใช่ไหมวะ ปุ๋ย
ไก่ที่วัว
โอ
อันไหนที่ไก่อ่ะ
้ ก็ใส่ในไอ้สีน้ำเงินนั่นไงก็เอาขี้ไก่ใส่ในนั้นก็โรยเลยขับรถโรยเลย
ไก่อยู่ไหน ขี้ไก่อยู่ไหน
เป็นปุ๋ยยังไง มา ซ่อมเสร็จแล้วนี่พี่เขาจะขึ้นขับแล้วนะว่าออกมานะทีนี้น่ะ <laughs> ใครกลัวน่ะ ใครกลัวน่ะชอบนะแต่ว่าไม่เคยได้สัมผัสมีแต่ชอบอย่างเดียว โอ้สตาร์ทแล้ว ปูดปูดยังไง ยกเลย ขับเลยทีนี้น่ะไปเลยนะทีนี้น่ะโอ้ โอ้ไปแล้วไปไหม